สื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้รู้สึกดีใจมากแล้วก็ปลาบปลื้มมาก แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยวันนี้เราบวงสรวงซีรีส์2เรื่องเป็นซีรีส์ออนไลน์ที่จะออกอากาศทางช่อง LINE TV เรื่องแรกก็คือเรื่องจังหวะจะรัก กับเรื่องที่ 2 ก็คืออัศจรรย์พันเล็กครับผมก็คือผมเนี่ยจะดูแลควบคุมการผลิตในส่วนของทั้ง 2 เรื่องนี้เลย ในส่วนของเรื่องอัศจรรย์พันเล็กเนี่ยขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าถ้าเกิดใครในที่นี้เนี่ยเคยดูเรื่องวัยซนคนมหัศจรรย์บอกเลยว่าอัศจรรย์พันเล็กเนี่ยคือวัยซนคนมหัศจรรย์เวอร์ชั่น 2020 ครับ
แล้วจังหวัดจะรักอะครับ
จังหวะจะรักนี่ก็เป็นเรื่องราวนะฮะของคนที่ไม่เชื่อในความรัก เป็นคนที่ต่อต้านในความรัก เพราะว่าโดนกระทำโดนกลั่นแกล้งมาก่อน ปรากฏว่าอีกคนนึงเนี่ยเป็นคนที่เชื่อในความรัก ก็คืออยากจะให้ทุกคนเนี่ยรุ้นกันว่าการที่มาโคจรเจอกันของคนสองคนเนี้ยความรักเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้หรือเปล่า ก็จะเป็นละครเป็นซีรีส์แนวโรแมนติกมีดราม่าด้วยครับ
เป็นไงครับความยากง่ายสำหรับเราที่มาเป็นผู้จัดทั้งสอง
อันนี้ต้องขอออกตัวก่อนเลยว่าผมเนี่ยได้กองทัพที่ดีนะมีผู้จัดร่วมใหม่มาร่วมงานกับผมด้วย2คนคนแรกท่านแรกเลยก็คือน้องจอยกับน้องมิ้นครับ เอา
คุณเอนจอยยังไงครับ
น้องจอย
เริ่มบวงสรวงแล้ว
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างฮะที่แบบว่ามาร่วมงานกับพี่เติร์กกับพี่มิ้นในซีรีส์เรื่องนี้
ก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นค่ะเป็นครั้งแรกเลยที่มาร่วมงานกับพี่เติร์กแล้วก็พี่มิ้น ใช่ค่ะ
ยากง่ายยังไงบ้างครับ
ยากง่ายยังไงก็จริงๆยากตรงที่เป็นครั้งแรกอะค่ะใช่ส่วน เรื่องความแบบว่าง่ายก็คือรู้สึกว่าเราได้ทีมงานที่ค่อนข้างดีแล้วก็เก่งเลย
อย่างการเลือกนักแสดงล่ะคะมีส่วนในการเลือกนักแสดงอย่างไรบ้างคะ
เราก็แบบตั้งแต่วันออดิชั่นนะคะก็แบบว่าอยู่ด้วยกันตลอดเนาะแล้วก็แบบมีเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยค่ะก็จะแบบเข้าร่วมกันตลอดนะแล้วแต่ว่าเรื่องยากง่ายยังไงเนี่ยก็ต้องไปดูตอนเปิดกองอีกทีว่าแบบจะเจออุปสรรคอะไรบ้างเพราะตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดกองกำลังจะเปิดแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
เนื้อเรื่องของจังหวะจะรักเนื้อหาประมาณไหนยังไงบ้างคะ
ก็คืออย่างที่พี่เติร์กได้บอกไว้นะคะก็คือแบบว่าเป็นคนสองคนที่แบบต่างกันสุดขั้วเลยอย่างเงี้ยแล้วแบบเราต้องมาลุ้นว่าแบบสองคนนี้เขาจะรักกันได้ยังไงมันก็เป็นตรงนี้
ที่สำคัญนะครับเรื่องนี้เนี่ยอาจจะมีใส่แนวแบบแอคชั่นเข้าไปแบบที่ผมถนัดด้วย เล็กๆน้อยๆในซีรีส์แบบซีรีส์วายเนาะอาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันแต่เรื่องนี้เราอยากจะใส่ความหลากหลายเข้าไปเพื่อที่ว่าเป็นซีรีส์ที่จะได้รูปแบบการดำเนินเรื่องเนี่ยไม่เหมือนเดิมเรามีอะไรที่มันน่าสนใจมากขึ้นครับ
แต่เหมือนก็
แต่ยุคนี้สมัยนี้แบบคนทำซีรีส์วาย
ซีรีส์วายเยอะเราแบบ
ยังไงบ้าง
ก็คือเอาเรียนตามตรงก็คือว่าด้วยความที่ผมถนัดในส่วนของละครนะเนาะเรามา support ตรงนี้เนี่ยผมจะต้องตั้งคำถามก่อนเลยว่าการที่เราจะทำซีรีส์วายในยุคที่ทุกคนทำหมดซีรีส์วายเยอะไปหมดเลยจุดเด่นที่เราจะทำตรงนี้ได้คืออะไรเรื่องแรกเลยเรื่องดราม่าเรื่องอารมณ์ความเข้าขากันของคู่ตัวนักแสดงนำเรื่องนี้ผมให้ความฉากสวยๆงามๆฉาก art อย่างฉากถ่ายใต้น้ำหรือว่าฉากอะไรอย่างนี้เราจะมีการใส่เข้าไปด้วยที่สำคัญก็คืออย่างที่ผมบอกก็คือว่าเราเอาเรื่องของความเป็นละครแอคชั่นของผมมาผสมในซีรีส์ด้วยครับ
กับ feedback อะไรอย่างเงี้ย
ในส่วนของ LINE TV
LINE TV ด้วยคาดหวังขนาดไหน
คือถามว่าคาดหวังไหมผมค่อนข้างคาดหวังพอสมควรเพราะว่าในยุคนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเป็นยุคดิจิทัลที่ทุกคนเนี่ยให้ความสำคัญกับสื่อโซเชียลมีเดียฉะนั้นเนี่ยการที่ผมต้องขอออกตัวก่อนนะครับว่าช่อง7เนี่ยผมขึ้นหิ้งอยู่แล้วยังไงเราก็รักช่อง7เพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราออกมาบุกตลาดออนไลน์ถามว่าผมคาดหวังไหมผมต้องการที่จะสร้างฐานแฟนคลับให้คนรู้จักว่าบริษัท M4 Entertainment และ Dramagic เองเนี่ยเราเองมีศักยภาพมากพอในการทำซีรีส์ด้วยเช่นกันครับ
ค่ะส่วนผู้จัดมีการวาง character ยังไงให้กับน้องๆนักแสดงหน้าใหม่บ้างคะ
ก็ตาม ก็คือเลือกจากบุคลิกนิสัยของแต่ละคนเลยค่ะว่าแต่ละคนอ่ะมีความเข้ากับ character ที่เขาเขียนมาหรือเปล่าค่ะก็จะประมาณนี้
ก่อนเลือกแต่ละคนต้องเวิร์กช็อป
เวิร์กช็อปอะไรยังไงบ้าง
ก็จริงๆก็มีค่ะใช่เราอย่างแรกเลยเนี่ยคืออย่างแรกเลยตอนที่เราแบบว่าเรื่องเนี้ยค่ะ เราก็ดูได้แค่ผิวเผินถูกไหมคะแล้วเราก็มาเวิร์กช็อปดูว่าเอ้ยคนเนี้ยตรงกับ character ที่เราเลือกมาจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีเวิร์กช็อปกันไปประมาณ 2-3 รอบเลยอะค่ะ
น้องๆนักแสดงยังไงบ้างคะ
ครับยังไงบ้างเอ่ยฝั่งนี้ก่อนไหม ยังไงบ้างครับร่วมงาน
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆครับตื่นเต้นมากๆเพราะว่ามีอย่างที่พี่เติร์กบอกไปมีทั้งดราม่ามีทั้งแอคชั่นแล้วก็ด้วยความที่ว่าเป็นซีรีส์ที่พวกเราตั้งใจที่จะทำให้เป็นซีรี่ย์วายที่ไม่ได้ตั้งใจที่จะว่า แบ่งแยกเพศโดยชัดเจนเราอยากให้ทุกคนมองว่าทุกคนคือเป็น เรียกว่าแต่ละคนสามารถมีความรักได้โดยที่แบบไม่ได้แบ่งแยกเพศครับผม
น้องครับ
ก็คิดว่าน่าจะเป็นซีรี่ย์วายที่ค่อนข้างแตกต่างครับผมว่าโดยเรื่องของตัวบทและเรื่องการยิง character ของแต่ละตัวค่อนข้างที่จะชัดเจนและลึกซึ้งนะครับค่อนข้างที่จะ real ค่อนข้างมากครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเจาะว่า ใครคิดยังไง จะเกิดอะไรขึ้นต่อเนี่ยครับให้น่าค้นหามากขึ้น
ฟัง
อ่ะมาละฝั่งนี้ ถึง
ลุกก่อนเลย
ครับผม ในส่วนของเรื่องนี้นะครับ
กลับมาข้างหน้าหน่อย
ในส่วนของเรื่องนี้นี่ก็ผมบอกเลยว่ามีความเข้มข้นแน่นอนครับไม่แพ้เรื่องอื่น ครับผม ฝากติดตามด้วยครับ
ครับผมก็พูดกันหมดแล้วเนาะก็ขอฝากติดตามแล้วกันนะครับขอให้ทุกคนนั้นเอาซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยแล้วกันนะครับผม
ก็ ครับผมก็สำหรับซีรีส์เรื่องนี้พวกเราก็ทุ่มเทกันมากๆเลยครับจังหวะจะรักแล้วก็ ความพิเศษเนี่ยนอกจากรันจะเป็นนักแสดงแล้วรันก็เข้าไปช่วยเขียนบทด้วยครับผมก็รับรองว่าสนุกมากๆแน่นอนครับเป็นซีรีส์วายที่ค่อนข้างแตกต่างจากซีรีส์วายที่อยู่ในท้องตลาดเนาะเหมือนที่พี่เติร์กบอกว่าเราเพิ่มซีนแอคชั่นเข้าไปแล้วเราก็ให้ความสำคัญกับพวกซีนดราม่าเพิ่มขึ้นเพื่อที่จะให้มันมีความ real มากขึ้นครับให้เขาเรียกว่าคนดูแล้วสามารถ relate ได้กับชีวิตจริงครับผมยังไงก็ฝากด้วยครับ พ่วงกับครับ
สลับที่เลยสลับที่
เดินมาหน่อยพูด
สลับที่มาเลย
ก็ลงนิดนึงเดี๋ยวหน้าอ้าวมาพุ่งกับครับ
ครับผมก็ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเป็นซีรีส์ออนไลน์เนาะดังนั้นมันมีตอนที่กระชับมากเราก็เลยจะจัดเต็มเลยครับทุกๆตอนก็คือจะรอลุ้นได้เลยครับว่าแต่ละตอนเนี่ยจะมีอะไรให้ดูแล้วก็ฟินน่าติดตามบ้างนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับผม
ครับผู้จัดทั้งสามท่านอยากให้ฝากนิดนึงค่ะ
งั้นให้พี่เติร์กเป็นตัวแทนเลยแล้วกันค่ะ
ก็อยากจะขอฝากซีรีส์ทั้งสองเรื่องนะครับคืออยากจะขอวันนี้ดีใจมากที่สื่อมวลชนให้ความสนใจนะครับผมอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะประกาศเนี่ยนอกเหนือจากซีรีส์2เรื่องนี้นะครับขอบอกไว้ก่อนเลยว่าอันนี้เราเป็นออเดิร์ฟเป็นแค่น้ำจิ้ม ปีหน้าผมบอกเลยว่าบริษัท Good Drama และบริษัท M4 Entertainment เนี่ยเรามีโปรเจกต์พิเศษ โปรเจกต์ใหญ่ที่จะเซอร์ไพรส์ทุกคนกัน เป็นการกลับมาร่วมกันครั้งแรกระหว่างบริษัท Good Drama คือของผม บริษัท M4 Entertainment ที่จะกลับมาร่วมงานกับบริษัทกันตนากรุ๊ปอีกครั้งหนึ่งภายในปีหน้าเป็นโปรเจกต์ใหญ่อยากให้ทุกคนติดตามและรอดูเซอร์ไพรส์ครับว่าหลังจากนี้เนี่ยบริษัทในกลุ่มของผมเนี่ยเราจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์คนดูบ้าง อย่าลืมติดตามครับ จังหวะจะรักและมหัศจรรย์พันเล็กผมครับ
จะได้ดูกันเมื่อไหร่ทางช่องทางไหนครับ
ก็ถ้าเกิดเรื่องจังหวะจะรักเนี่ยประมาณกุมภาพันธ์เราอยากจะ on air ในช่วงวาเลนไทน์เนาะ
วัน
จะได้แบบว่ามีในโชว์ในเรื่องของความรักความอบอุ่นความเข้าใจ แล้วก็ส่วนมหัศจรรย์พันเล็กเนี่ยเป็นต้นปีน่าจะเป็นช่วงวันเด็กครับ
ใช่
ครับผม